ค่ะม่วนม่วนม่วนค่ะวันนี้นะคะม่วนม่วน นะคะใครจะอยู่จะไปเราไม่สนใจนะคะ เรามาคุยกันม่วนม่วนค่ะม่วนม่วนนะคะ เรื่องอื่นเราไม่สนใจเราสนใจแต่อุ้งอิงคนเดียวค่ะ น้องกลมสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะว่าเลยยังนอกนะคะทั่วไปค่ะแม่ทูลคุยกันม่วนม่วนทั่วไปนะ FC น้องอิงยืนหนึ่งคุยกันม่วนม่วนทั่วทั่วไปนะคะ เรื่องอื่นเราไม่สนใจนะใครจะอยู่ใครจะไปเราไม่สนใจนะคะเรา สนใจแต่อุ้งอิงยืนอุ้งอิงตลอดไปนะคะ พูดแต่เรื่องอุ้งอิงค่ะนะคะคุณสลันสวัสดีค่ะ เนี่ยแมวล่ามาแล้วใช่ไหมคะโอ้นะคะคือสนุกน้องหมูแรงนะคะคุณสว่างสวัสดีค่ะผมนอนตื่นแล้วครับผมคุณประแดงเมื่อคืนเพิ่นเพิ่นไปนอนเนาะเขาขอไปนอนอันบางบางประแดงไรสดนะคุณสว่างนอนแล้วเนาะคือสิอิ่มอิ่มนะนอนอิ่มแล้วนะคะ คุณเป็นศรีสวัสดีค่ะรักชอบอุ๋งอิงคนเดียวค่ะใช่นะคะคุณสัญญาสวัสดีค่ะแม่แดง FC จากไต้หวันครับโอ้จากไต้หวันนะคะยินดีต้อนรับนะคะคุณมั่งมีศรีสุขสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะเรื่องอื่นเราไม่สนใจนะคะเราสนใจอุ้งอิงเราคุยโฟกัสอุ้งอิงคุยอุ้งอิงอย่างเดียวนะคะ FC ใครจะไปใครจะอยู่เราไม่สนใจเราสนใจอุ้งอิงคนเดียวใครยืนหนึ่งอุ้งอิงเข้ามานะคะเข้ามาคุยกันค่ะนะคะ เบิ้ง FC เหมารถปิกอัพมาเอางัวที่บ้านบอสค่ะโอ้โหเพิ่นได้งัวแม่นต้องเหมารถมาเอาได้เอาไปบ่ได้นะคะแม่ทูลว่า แม่หาวันจ้างมินิไม่รู้จะได้วันได้ช่วงไหนใช่ไหมโอ้นะคะมินิมันคิวคิวเต็มเนาะมินิกับขนาดมินิยังคิวเต็มนะคะคุณแดงสวัสดีค่ะอรซินอรซ่อนอีหลาน้อยน้ำตาไหลน้ำขมเนเงินนับเงินน่ะนับเงินนับสองมือ เมื่อขึ้นนับหอดตีสามบ่แล้วอันอันแกะแกะแกะมาไล่เงินน่ะบ่แล้วมื้อนี้แกะต่ออีกเบิดมือก็ยังบ่แล้วอยู่นะคะเงินมันหลายนะคะยังสรุปบ่ได้ว่าได้เท่าใดยอดเท่าใดนะคะแต่ว่าเมื่อคืนนี้ก็เมื่อคืนนี้แกฮอดตีสองว่าซั่นตีเออตีสามเมื่อคืนนี่บัดตอนตอนเช้าเอาอีกเอาอีกตอนตอนยัง อ่าจนตอนนี้บ่รู้แล้วหรือบ่แล้วแต่ว่าต้องเตรียมมางานโดมก่อนนะคะหลายคนจนนี้จนหลายคนมามาแกะซอยกันนะคะแกะเงิน เงินแม่นะคะแม่ทูลว่า สอหาวันหมอให้อยู่ใช่ไหมคะขอบคุณน้องกวางมากค่ะนะคะคุณอ่า คุณ คุณชนะภานะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะจะชวนพวกเรามาร่วมด้วยใช่ไหมแม่ทูลมันคือไข่แต่แม่ทูลนะคะคุณฉลองสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะน้องกลมว่าตอนนี้น้องกำลังเดินทางไปบ้านบอสจ่าแม่นะคะคุณสว่างว่าลาปิดค่าบ้านเรียบร้อยแล้วเด้อแม่ลาไปจองห้องอะเด้อห้องเพิ่นเพิ่นไปเลือกเอาห้องแล้วนะคะอ่าที่แรกพอเสียห้องอันห้องทางนี้ฟังทางนี้เนาะพอพอเอกแล้วว่า เป็นเจ้าของบ้านต้องควรจะห้องใหญ่นะคะต้องเอาห้องใหญ่เพิ่นก็เลยตกลงเอาห้องใหญ่แล้วไปจองห้องใหญ่ห้องน้ำในตัวอ่าเพิ่นก็มีตุ๊กตาหลายมีตู้มีหยังเพิ่นก็บอกสิร่างตู้บองนี่ว่างตุ๊กตามองนี่เพิ่นไปว่าห้องนะชั้นบนชั้นที่สองนะคะ อ่า คุณพนาภัยสวัสดีค่ะขอบคุณมากปิดบ้านแล้วสอนอีหลาคักแมนปิดบ้านแล้วปิดบ้านแล้วเงินก็ยังแกบ่แล้วทุกท่านมันหลายหลายหลายมื้อคืนนี่ปิดอ่าแกพักกันแกซอยกันหาหกคนแกซอยกันนะตอนตีสามยังบ่แล้วมื้อนี้เอาต่ออีกจนฮอดจักแล้วบ่แล้วนะคะแต่เพิ่นก็สิยังเสียยังยังเหลืออยู่อาจสิบ่แล้ว ไว้ซะก่อนนะคะขนาดมาไล่เนี่ยมาไล่อีหลานะคะจากที่ไปอัน หลายกันหลายมือมาเนาะบ่แม่นบ่แม่นเฉพาะนี่สิบห้าก็มาร่วมใส่กันพร้อมนะคะ คุณโยโย่สวัสดีค่ะเย็นนี้ช่องสาวน้อยเพจหลักผมเดาไว้เลยติดหนึ่งมาแรงตามเคยครับส่วนเรื่องใครจะไปจะมาก็เป็นเรื่องธรรมชาติขององค์กรครับแต่ผมไม่หวั่นครับเพราะน้องอิงยืนหนึ่ง number one โอ้ยนี่พูดถูกใจนะคะแมนใครจะไปใครจะมาเราไม่สนใจนะคะเราสนใจน้องอิงยืนหนึ่ง number one แค่นั้นเองนะคะแล้วแต่ใครจะเป็นยังไงก็ช่างเราไม่สนใจเราสนใจน้องอิงคนเดียวโฟกัสน้องอิงคนเดียวนะคะอีหลามีความสุขกับพ่อใจแล้วมันบอกอีหลาปิดบ้านแล้วก็ดีใจแล้วนะคะต่อไปอีหลาก็สิเมื่อนเก็บหลายๆขึ้นหลายขึ้นนะคะ คุณสลันบอกว่ารักอุ๋งอิงคนเดียวล่ะครับณเดชน์ยาย่ายังติดตามเลยครับแม่นบอกพาอีเลยนะณเดชน์กับยาย่ายังติดตามเลยใช่ไหมเห็นไหมเห็นไหมขนาดดาราดังเขาจะติดตามอีหลาเลยนะคะคุณสุเวศสวัสดีค่ะผมก็ไม่สนใจใครเหมือนกันครับสนแต่อีหลาวันไหนไม่ได้ดูคลิปน้องกินบ่ได้นอนบ่หลับเป็นคือผมบ่นอนแมนบ่ได้นอนบ่หลับขับเลยบงองอิงต้องต้องดูก่อนก่อนนอนนะคะ น้องกวางใครจะเข้ากลุ่มวันปิดวันที่ยี่สิบสามกยหนึ่งศูนย์คนแรกอยากเห็นโพสต์พอโจโอ้มันยังอีกไก่อยู่นะคะ มั่งมีคุณมั่งมีวังหลวงพ่อเสือบอกน้องถูกหมดเกี่ยวกับคนรอบข้างแมนแม่นแม่นอย่างกระตาเห็นนะคะแม่นวันเวลาผ่านมาแม่นอย่างกระตาเห็นเนาะนะคะ คุณโอเคโมบายสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะเสร็จแล้วจากก่อนเที่ยงใช่ไหมโอ้เสร็จแล้วใช่ไหม นับนับเสร็จแล้วใช่ไหมได้ได้ข้อสรุปหรือยังแม่ทูลเท่าไหร่คะ สงสารอีหลาแมนค่ะนะคะคุณวายลูกสาวเขาลูกสาวเขาไทยเฮาปื้มหาหาแมนลูกสาวเขาแต่ไทยเฮาปื้มแต่ไทยเราพอไทยเฮาไปรักลูกสาวเขาก็อย่ามันรักขอแต่ได้รักก็พอแล้ว มีความสุขใจแล้วนะคะรักแบบอยู่ห่างๆอยู่ห่างๆแบบห่วงๆนะคะ คุณว่ามีลูกคนรู้สึกน้องน้อยอย่างเด็กๆแมนนะคะคนเคยอยู่นำกันใช่นะคะ คุณเป๊ปซี่สวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะนะคะเขามาคุยกันวันนี้เราไม่คุยเรื่องอื่นเราคุยเรื่องอีหลาหน่อยอย่างเดียว FC อยู่น้องอิงเรามาคุยกันแบบม่วนๆเรื่องอื่นๆเราไม่สนใจใครจะอยู่ใครจะไปไม่สนใจนะคะคุณปฏิพงศ์สวัสดีค่ะเมื่อวานผมได้อ่าซึ่ง ได้ได้ยังก็อีหลา คอยเป็นอยู่ คอยได้ อีหลาคอยเป็นอยู่ปั้นอยู่อ่านบ่ออกนะคะคุณปณีคุณระยาสวัสดีค่ะขอบคุณหลายค่ะเขียนมาเขียนมาคุณปณีพงษ์เขียนมาใหม่นะคะน้องประกอบสวัสดีค่ะขอบคุณมากคำตอบอยู่ช่องพ่อโจพ่อแม่น้องอุ๋งอิงไม่พอคำตอบโอ้เดี๋ยวไปดูนะคะคุณฉลองสวัสดีค่ะใครจะเป็นยังไงอีหลาก็คือลูกพ่อโจแม่นุชแมนใช่แล้วก็เป็นลูกลูกแห่งชาติของพวกเราด้วยเนาะลูกสาวแห่งชาติของพวกเราด้วยนะคะคุณแคนบีสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะใครลูกยังไงก็โฟกัสที่อุ๋งอิงนะคะจะเป็นอะไรก็ช่างนะคะอุ๋งอิงมีความสุขอุ๋งอิงมีความ ดีตลอดมามาแล้วก็โอเคแล้วนะคะ น้องกวางแจกแจกสาวน้อยเปิดฤดูกาลยี่สิบสาม ทองครัวห้าโอ้เพิ่นเพิ่นเปิดเปิดฤดูกาลหน้าใช่ไหมฤดูกาลหน้ายี่สิบสามกย งัวอีกหาตัวทองคำสองรางวัลมอเตอร์ไซค์สองคันเงินสดอีกอีกหลายรางวัลกลุ่มเปิด โอ้นะคะ คุณปฏิพงศ์บ่ได้เบิ่งคลิปนะคะบ่ได้เบิ่งคลิปบ่นะคะคุณสว่างว่าลานางบ่ฮู้ดอกไผอยู่ไผไปนางอยู่ของนางแมนชายนางบ่สนใจนะคะไม่สนใจหรอกขอแต่ว่า fc พ่อแม่ให้ความหักความแพงอีหลาก็พอแล้วขอแรงใจจาก fc พ่อแม่ก็พอแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ส่งกำลังใจให้อีหลานะคะอีหลากำลังใจเหนือสิ่งอื่นใดคือกำลังใจถ้าอีหลาไม่มีกำลังใจอีหลาก็คือสิท้อถอยอยู่นะคะกำลังใจไม่ว่าจะคำดราม่าคำบุรีอีหลาบ่สนใจขอกำลังใจจากพ่อพ่อแม่ fc ก็พอใจแล้ว ก็บ่ค่อยอยากชัดปานใด ไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่เนาะ อาชิตาว่าอ่านคุณว่ามีว่าคนเคยแต่งหน้าให้น้องตอนนี้ไปแต่งให้ ออ โซเฟียล่ะขาดสาม ความรู้สึกอีหลาสิเป็นจังไดน้อให้เขาหลายโอ้ยอีหลา ก็เบิ่งเบิ่งเบิ่งไปกันดูต่อไปนะคะดูต่อไปจะเป็นแบบไหนอย่างไรใช่ไหมคะอาชิตะมาอาชิตะมาบอกยอดด้วยอาชิตะเจ้านางนับเงินนำข้าเจ้าแกเงินนำข้าเจ้าบอกดูยอดเท่าใดแล้วสรุปแล้วยอดเท่าไหร่เฉพาะพวงมาลัยบอกยอดยอดเท่าไหร่หรือว่ารวมหมดอาชิตะสวัสดีค่ะอาชิตะนะคะ ป้าเพิ่นแกเงินทั้งกลางคืนกลางเว้นเพิ่นแก คุณเป็นศิวรักษ์แบบไม่มีข้อแม้ในดังสิ้นแมนค่ะบ้านอีหลาคือบ้าน